ถ่ายไปเลยครับ อากาศดีครับวันนี้
วิ่ง
วิ่งวิ่งวิ่งเจาะเจาะ
เดี๋ยวนะฟังเสียงจริงตัวนี้อีกแล้ว มันถ่ายเราไหม
ฮะ
มันถ่ายเราไหมนะ
ถ่าย
มาถึงกล้องหนู
ถ่าย
อุ้ยเจ็บขาเมื่อกี้ เมื่อกี้เจ็บเดินไม่ได้ จ้า
อะไร
เราต้องวิ่งค่อยๆก่อนนะเชียครับ
วิ่งไปเลย เพิ่งมาครับ <laughs> มาแล้วเหรอบ่ โอ้
แล้วมีคนดูด้วย
นี่เนาะ มาเฮ็ดซุมื้อคนก็เบิ่งซุมื้อติ เฮ็ดทุกวันมันก็เบิ่งคนคนก็เบิ่งซุมื้อ คนบ่มีแนวเบิ่งคนก็เบิ่งเฮาตัว <laughs> มื้อนี้เขาเจ้าอั่น ไปเบิ่ง อ่าไลฟ์สดของ
แต่เราควรวิ่งทางนี้
ของ ของหมอลำเนาะครับเนาะหมอลำไงเพิ่นครับ
อุ๊ย
เมื่อเฮาก็เฮ็ดของเฮา ของเฮาบ่มีคนเบิ่งกะ คนมาย้อนเบิ่งก็ยังดี เด้
คือไม่มีเลยมีแต่ตัวเองย้อนดู
เอ้า ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆคอนเทนต์เฮาบ่มีหยังแล่น ได้ออกกำลังกาย
วิ่งเพิ่มน้ำหนัก
เออเพิ่มน้ำหนัก <laughs> ไม่มันจะได้สุขภาพด้วย
แต่ถ้าเปิดไฟของเป็นก็ไม่ได้นะ
ว่า ที่ว่ามาจันจี <laughs> เห็นขี่รถคันใหญ่ๆเนาะ โอ้หอบแล้ววะ
บอกว่าให้วิ่งช้า
เอ้เฟซบุ๊กเป็นหยังวะ ขึ้นแต่ตัวเลขไหม คนเบิ่งบ่ขึ้นนี่ คอมเมนต์ก็บ่ขึ้นครับ อากาศดีครับมื้อนี้ ไปดู ใช้เวลาเท่าไหร่ iPad <laughs> บ่ แสดงว่า โอ้ขาดอยู่ได้เหรอ กล้อง iPad กับ น่าสนใจ
หยุดไปไหมแล้วก็วิ่ง
ห้านาที <laughs> ไป
ไป
ไปเรื่อยๆครับพี่น้องปองไปทุกคนทุกคน เมื่อหันเขาอยู่สตูดิโอครับเมื่อนี้เขามาออก
ค่อยเดิน
นอก
สถานที่
สถานที่ก็คือ
ที่เดิมนั่นแหละ
เราจะมาวิ่งทุกวัน เพื่อ สุขภาพนะครับ
ที่อ้วนขึ้น
อ้วนขึ้นก็คือนี่แหละครับ <laughs> มันไม่อย่างเด้ กินหลายครับ กิน กินตอน
ยืด
เดี๋ยวเขาจะกอดติดเฟือดพิชามัน
ไม่ต้อง
กอดติด
ไม่เห็นหรอก
ฮะไม่ไม่ มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ เมื่อยครับเมื่อย เล่นทำนี่ก็เมื่อยเนาะ เศร้าแงบแงบอยู่ครับบัดนี้ <laughs> อากาศดีดีครับบัดนี้ ฝนบ่ตก คุณ นางเอกเขากำลัง เดิน ต้องแต๊กตอกแต๊กมาครับ บ่มีคอมเมนต์ครับ บ่มีคอมเมนต์เท่ากับ ว่าไปเรื่อยๆ ถ่ายไปเรื่อยๆครับ
มีคนดูเหรอ
กับนี้แล้วเนาะ
ใคร
ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้เลยว่าใครดูไหม
มันไม่ขึ้นเหรอ
มันไม่ขึ้น
เออพระจันทร์
พระจันทร์ พระจันทร์ครับพระจันทร์สวยงามมากไหม
ป้าบอกว่าจันจะมาถ่ายหน้าตัวเองอยู่
มันกลับกล้องยากครับก็เลยขี้คร้านครับ
คน รถมาเลย
มาแล้ว
มันก็จะ
นะ
มันจะเรียกผมเลยอะ วิ่งแล้วมันเจ็บตรงไหนไม่รู้ มันเล็บแทงเข้าเลย
เป็นไง
แบบ ไม่เจ็บ ลาวิ่งเร็วดีกว่าขึ้น
คอมเมนต์มาขึ้นเด้อครับเด้อพี่น้อง เอ้า นั่นแล้วมาแล้วอาจารย์โอ๊ต <laughs> วิ่งเสร็จแล้วอย่าลืมไป จัดของนะครับ <laughs> พรุ่งนี้เจอกันสิบโมงครึ่ง โอเคครับโอเค สักหน่อยจะไปขึ้นของ ธรรมดาแล้วเนาะครับเนาะคนมันเฒ่าแล้ว มันก็อยาก หอบง่าย อายุหลายขึ้นนะครับเนาะ ก็จะหอบง่ายได้จังหน่อย <laughs> โอ้สวัสดีอาจารย์เจีย <laughs> มื่อนี้ user user เฮามาหลายคนนะครับมื่อนี้ iPad เพิ่นก็ตายอยู่ บรรยากาศนะครับเด้อ บรรยากาศ
วิ่งเถอะ
อยู่ไส อยู่หลังบ้านเรา
ที่เดิมนั่นแหละ ไม่ได้ไปไหนหรอก
<laughs> อยู่หลังบ้านเรานะครับ <laughs> ยางเนี่ยแลนเนี่ยนะครับเนาะ
มัน อันนี้ต้องเดินแล้ว
เสาตัวนั้นแล้วก็วิ่ง
ต้นไหน
สอง
โอเค
<laughs> คือเหนื่อยง่ายแท้ <laughs> เถ่าแล้วเถ่าแล้ว
แหม
น้องวันพระนะครับเนาะเถ่าแล้วเถ่าแล้ว
ชอบชื่อจัง
<laughs> น้องเฟิร์นว่ามักซื้อว่าสัตว์
โอ้ย
มักซื้อหลายวันพระนี่ว่าซั่น โอ้ <laughs> จานโอ๊ตเสร็จแล้วครับ ไป
เดี๋ยว มันถึง
<laughs> ทำไมถึงเร็วจังดิ
แซงเหรอ แซงเหรอ แซงเลย
นึกว่าจะกิ่ง
เก่งอยู่แล้ว
<laughs> ไปก่อนแล้ว
เหนื่อย
สุดยอดเลยครับ สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับสวัสดีอาจารย์เจีย ผู้ใดอีกอะ ทางเทียมมันก็มาขืนนะครับ วันนี้ต้องวิ่ง กับพี่ตูน <laughs> สู่เพิ่นบ่ไหว น้องวันพระสู่เพิ่นบ่ไหวดอก ทางเจียกับบ่ ภาษาอังกฤษอ่านว่าจังไดอ่านเพิ่นนี่
ฮะ
ทักทายเพิ่นนี่
อเนกคุณพี่อเนกอเนก
คุณพี่อเนกนะครับสวัสดีครับ
อเนก
เรียนอีกแล้ว <laughs> อาจารย์เฟิร์สนะครับมือกลอง อิสระนะครับเนาะเพิ่นซื้อเฟิร์สที่กันว่าซั่น
โนตีกลองเหรอ
อ่ามือเฟิร์สโอ้ย <laughs> มือกลองอาจารย์เฟิร์สนะครับเนาะ เรียนอีกแล้วครับ ต้นสองเด้อ เดินถึงต้นสองแล้วก็วิ่งนะครับ
อ๋อ สองนู้นใช่ไหม
ใช่ <laughs> หนึ่งแล้วก็สอง เอาทักทายกันครับมื้อนี้กะ มาเรียนอีกครับ เรียนทุกมื้อนะครับเราต้อง ใส่คำว่าทุกมื้อว่ากับมื้อใดฝนบ่ตก นะครับเนาะ
เดี๋ยวกันนะ
คันมื้อใดฝนตกเฮานี่สิต้องไปร้องเพลงอยู่ในสตูนะครับเนาะ
ได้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 
<laughs> แม่นบ่เพิ่น
เออ
<laughs> โน่ท่านเพิ่นว่า
อะไร ไม่ได้ยินไม่ได้พูดโนซะหน่อย
ต้องซ้อม ต้องซ้อมต้องซ้อมครับ บ่ซ้อมบ่ได้นะครับเนาะเป็นนัก นักร้อง มันสิ ร้อง <laughs> งานเพิ่นสิล่มก่อน <laughs> ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว เร็วเร็วขนาดนะครับดูดู เร็วเร็วขนาดยังวะ โอ้ บ่ทันมันเนาะ โอ้ครับกว้างยากครับ แล่นเข้าเดี๋ยวนะบลิดหนึ่งเลยโอ้บุดีหน่อยนึงก็แล่นเร็วตกว่ะ แล่นหันมา <laughs> เริ่มสิเมื่อยแล้วครับวันนี้ แต่ละมือนี่แต่ละเว้นเนี่ยเราต้องสร้างยังนะครับเนาะ โอ้ ตายตาย เร็วจะแสงแล้ว
เห็นไหมเวลาตักก็ดีดี
แวะ จิบน้ำก่อนครับเดี๋ยวเป็นลมหมดซ่าน
ลืมเอาน้ำมานะไม่ใช่อะไร
น้ำก็บ่ได้มาเนาะครับเนาะ เพราะว่าเขาบ่กินอยู่แล้วครับเขาต้องไปกินอยู่บ้าน
ไม่อะ ป๋าก็ไม่ให้หนูกินนี่
ไปกินไม่ได้มันจะถูก
มันจะขอบจะตาย ป๋าก็ไม่ให้กินเลยค่ะ
<laughs>
บ้าจริง
เอ้าคนกับเบื้องหลายได้มั้งเขาอยู่ตรงเสียมเนี่ย กิจ
เย้
กิจกรรมอย่างนี้เราก็ต้อง
Welcome to
เดี๋ยวต้องเอาเฟิร์สเออ
เอส ดี มิวสิค เด้อ
ต้องเอาอย่างก็เฟซน้องเฟิร์สมาไลฟ์ ด้วย นะครับ
โอ้ย
เพื่ออัปเดตข่าวสารคือเก่าเนาะ ว่าเขาเห็นอย่างแต่ละมื้อ <laughs> แต่ละเว้นนะครับ
ทำไมหน้าหนูเป็นอย่างเงี้ย ทำไมหนูหล่อจังเลย
หล่อสติ ไปแล้วครับมันไปอีกแล้วอย่าเพิ่งแล่น ช่วงนี้พักก่อนครับเอา สวัสดี จานขวัญชัย ขวัญชัยศรีหาวงศ์นะครับ
ใส่ยัง
กินได้อยู่ครับต้องจิบทีละนิดผมเรียนมา
อ๋อ แล้วก็จิบน้ำโค้ก มันไม่มีน้ำให้กินไงคะ
บ่มีน้ำโคกคลองมีแต่น้ำคลองนะครับเนาะ
ไม่มีน้ำคลองมีแต่น้ำคลองคืออะไร
นึกว่าน้ำโคกทีเดียว
ไม่มีน้ำเปล่านะคะมีแต่น้ำคลอง
จิบทีละนิด
เพราะฉะนั้น หนูก็ไม่รู้จะไปน้ำมาจากไหน
ไม่มีน้ำครับ บ่มีน้ำเขาก็อดเอาครับ
โอ้
เพราะว่าเขาเป็นนักกีฬานะครับเนาะ
แล้ว เราไปเป็นตอนไหน
ตอนนี้แหละ
นักกีฬาอะไร
นักกีฬาเป่ายางครับ
เดี๋ยวเราวิ่งอยู่ฮัลโหล
เออเออเป็นเป็นเราวิ่งอยู่นะครับเราเราต้องเสริมกำลังปอดปอดเพื่อจะไปเป่ายางครับ
เฮ้ย หนูเป็นนักกีฬาโรงเรียนนะเนี่ย
อ่าเป็นนักกีฬาอะไร
นักกีฬาวิ่งนั่นแหละ
เออ
ตอนไหนรู้ไหม
ตอนไหน
ปสอง
ปสอง
หลังจากนั้นหนูก็ไม่วิ่งเลย
เออทำไม
เพราะหนูเป็นแค่ตัวสำรอง
<laughs> เป็นแค่ตัวสำรองเขามองแก่มองน้ำตา
อายเขาหน่อย
วันไหนพี่มาเนี่ยก็
โอ้ยหนูอาย
<laughs> ไปอีกแล้ว <laughs> ไปพวกเร็วอีกแล้ว
อายคน
อายทำไม เราทำดีเนาะ
ป่าพูดดัง
<laughs> ปลาพูดดังกับอายคนเนาะครับเนาะ
ไม่ไอจะจะพูด ร้องเพลง
วิ่งแบบนี้ ถ้าเกิดไม่จิบ น้ำเดี๋ยวมันช็อก
ไม่จีบน้ำ
ได้ครับอย่าลืมเอามาด้วยเด้อครับครั้งหน้าอันตรายมากไปสันโอ้ขอบคุณหลายๆ
เราจะกินน้ำคลองแล้วแหละ เหนื่อย
อันนี้คือเขาเรียกว่าเขาเขาเฮ็ดเพื่ออหย่างที่ ขอหนึ่งเขาสิบ่อู่นะครับเนาะในในการอ่า อ่องกล้องกล้องเออ ออกหน้ากล้องมันสิบ่อู่เด้
อู้
เออ
เนี่ยป้าอู้อยู่
ตอนนี้กำลังอู้ครับเพราะว่าเราคุยกับท่านผู้ชมอยู่
นั่นแหละเหตุผลการ
<laughs> ยังไง
เจ็บ
โอเจ็บอืม พักไปพร้อมนะครับแล้วก็แล่นไปน้ำ สวัสดีครับพี่น้อง เฮ็ดจังซี่ตลอด เพื่อเสริม อ่าพลังปอดเพิ่น พลัง ลมปานเพิ่น เอาไปใส่แล้ว ก็สิได้สุขภาพแข็งแรงพร้อมเนาะครับเนาะพี่น้อง
โอ้ยรู้สึกรู้สึกสุขภาพหนูแย่ขึ้นทุกวัน
ปาด เหงื่อเหงื่อออกเริ่มสัดออกแล้ววันนี้
แย่ขึ้นหรือแย่ลงวะ
ทักทายกันได้เด้อครับเด้อ
แย่ลงสิ
อัน ที่บ่ได้ทักทายกะก็คือมันบ่ขึ้นคอมเมนต์เนาะครับเนาะเออทักทักทักทายกันดูๆก็คือสิเป็นหมู่กันในในเฟซหรือเป็นชีวิตจริงก็ได้นะครับหาทางแท้เนาะ หรือหรือห้างแท้อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานกันก็ได้ <laughs> เพราะว่าเราเฮ็ดงานอ่า อ่า พบปะอ่าท่านผู้ชมเนาะครับเนาะเราต้องคุยกันเด้ครับ คุยบ่ยากดอกครับ คุยกันโลด สบายสบายครับ
เราต้องเดินแบบนี้
หรือว่าเฮาสิจ้างงานกันนะครับเนาะก็เอิ้นโลดครับเอิ้นใส่เอิ้นหานะครับเนาะอยากเอาแบบใดนะครับเดี๋ยว เอสดี้ มิวสิค จัดให้ครับ
แบบห้าร้อยก็ได้นะ
ฮะฮะ
ป๋าเป็นคอนวอยไง
เป็นคอนวอยนะครับห้าร้อยก็ไป
แต่ป๋าไปทำอะไรเลย ไปยกแค่ตู้เฉย
ไปยกตู้ไปยกตู้เนาะ ไปแค่นั้นนะครับผมไม่ไป mix เสียงให้นะ <laughs> อย่ามาใส่ผมมาไป mix เสียงเด้ผม mix ไม่เป็นหรอกผมก็เดาเอานั่นแหละ
ขี้โม้
เออก็เดาไปทั่วทีบ เดาไปเดามากก็ถือก
อ้อ โอ้ยยังมีคนดูอยู่ว้าว
ถือกเนี่ยบ่ถือกเนี่ย
โอ้
เอ้าก็มีคนเบิ่งแล้วเนาะเฮาจังไล่ดูดู ต้องสร้างกระแสไปเรื่อยๆครับ
สงสัยน้าโอ๊ตอยากมาวิ่งด้วย
สง ฮะน้าโอ๊ตอยากมาวิ่งด้วยน้าโอ๊ตเตะบอลบ่เด้ทีมชาติบ่เด้น้าโอ๊ตนะ
ว้าว
เออมันธรรมดาเด้เขาน่ะ
ทีมชาติเลยเหรอ
ทีมชาติ
ชาติอะไร
ชาติไทยนี่แหละเนาะ
เฮ้ยหนูชมมุกอย่างนี้ ไม่คุ้ม
<laughs> ไปอีกแล้วครับไปอีกแล้ว
งั้นเราค่อยๆเดินดีกว่า หนูไม่ไหวแล้ว
ผมมา ห้าร้อยห้าสิบ
อะไรเหรอ
พอยกของก็ไปนะครับว่าสันห้าร้อยห้าสิบ
แล้วมี ผีติดไปด้วยนะคะ
ฮะอะไรผี
แต่ค่าตัวผีขอด้วย
ผีกูได้ผี
หนูเอง ขอไปเกาะกิน
วันนั้นนะครับน้องเออน้องเฟิร์สไปเกาะกินป่าว่าสัน
หนูไม่ได้เอาเงินจากป่าสักบาทเลยนะ
เออก็แมนอยู่
หนูไปเก็บของช่วยด้วย
เพื่อเก็บของ
ถึงหนูจะไม่มีประโยชน์ก็เถอะ
หน่อยๆนึง พรุ่งนี้เจอกันนะครับน้องโอ๊ตนะครับเซ็นทรัลเหมือนเดิมนะครับเนาะ
หนูเก็บปิกีตาร์ได้ด้วยนะคะนะโอ๊ต
เออ
ของใครอย่าลืมเอานะ ตั้งสองอัน
พี่กีตาร์พี่กีตาร์ทั้งสองอันเนาะจักของไผ ไปอีกจักสามรอบ จบเลย วันนี้
สามรอบเหรอ
สามรอบ
มาถึงหนึ่ง
สอง
สองสามเนี่ยเหรอ
สามใช่ เหงื่อกำลังออกเหงื่อกำลังออกเราต้องให้เหงื่อออกมากๆแล้วก็เรา เราก็เดินไปเรื่อยๆเนี่ย
เดี๋ยวเต้นไปไหม
ไม่
เต้นเต้น เดี๋ยวสอนป่าเต้น
เอิ้นได้เลยนะครับ
เรียก
เออเรียกได้โดยอ่าเฟิร์สวิชา
ฮะเรียกได้โดยเฟซไม่ใช่แปลว่าอะไร
ก็เรียก
ได้โดย
โดย ก็ได้ โดยเฟิร์สวิชาเรียก <laughs> งง <laughs> ของไอ้ปองว่าฉัน
ใครคือพี่ปอน
พี่กีตาร์ใครไม่รู้
<laughs>
ของไอ้ปอง เดี๋ยวไปให้มัน ว่าจะเก็บถิ่มอยู่ครับมันหกแล้วครับเนาะเส้นทันปฏิบัติเด้
ดีนะหนูเก็บไว้
บ่เก็บของเนี่ยมันอยู่ใส่ล่ะ
มันมันอยู่ในกระเป๋านั่นแหละ
นี่กระเป๋าป่าบ่
กระเป๋าหนู
เออ
หนูไม่จะเอาไปไหน หนูกลัวมันหายแม่วางไว้เผื่อเพื่อนจะเอา
เพิ่นไม่เอาแล้วเพิ่นไม่เห็นเนาะผมเพิ่นมองไม่เห็น
ไม่ไงก็เผื่อเพื่อนได้ใช้อีก
อืมมีพี่กีตาร์ไหมเพิ่นถามว่ามีมีมีปฏิบัติของเจ้าของนี่ละที่
นี่ มีค่าเช่าห้าสิบ
เออค่าเช่าห้าสิบบาทนะ
เราเล่นนะ ป๋าป๋าคนเดียวถึง
<laughs> ซื้ออันสิบบาทเอง
บาทก็เปลืองตังค์ ซื้อลูกอมได้ตั้งสอง
ซื้อไอติมไหนบ่ไอติม
สิบบาทแล้ว
ฮะ
ได้
ได้แท่งหนึ่ง
ใช่
ห่วยคือได้หน่อย
โอ้ยแท่งนึงก็มีค่าสำหรับหนู มีค่ากว่าเงินสิบบาท ทำไมติด
โอ้เดินเดินแล้วก็วิ่ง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 แล้วก็เดินเดินครับ ก็จะเป็นจังซี่แหละ เขาบ่ได้เอาวิดีโอเก่ามามาใส่ด้วยครับเด้อ เพอเขาเปลี่ยนเสียอยู่ <laughs> นั่นวะเพื่อน เขาเปลี่ยนเสียอยู่เขาบ่ได้เอาวิดีโอเก่ามาใส่ดิ
แต่ถ้าวันไหนไม่เปลี่ยนเสื้อก็คือไม่ได้อาบน้ำ
เออบ่ได้อาบน้ำเด้อมื้อนั้นเด้อก็สิเหม็นกุย
เหนื่อยแล้ว
สวัสดีนะครับผมเป็นพี่น้องสุขุทุกคนครับมื้อนี้อยู่กับซอง เอสดี้ มิวสิค เสร็จแล้ว ก็ยังมีคนอยู่ นะครับเนาะ อากาศดีครับมื้อนี้ก็เลย อันมาถ่ายทอดสดให้พี่น้องได้เบิ่ง ได้ชมนะครับเนาะว่า อันบ้าน
ป๋าบอกว่าหนูไม่มีเหงื่อใช่ไหม
มี
นี่
<laughs> มี แต่ว่าน้ำลายเหนียวแล้วนี่
เย่
<laughs> ลิ้นจะห่อยแล้วครับพี่น้อง เฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับเนาะ บ่เป็นเฮ็ดหยังเลยครับเฮ็ดเพลงพร้อม อืม คือออกกำลังกายแต่บ่แม่นหยังเลยครับเพื่อจะไปยกตู้หนักๆนี่ได้จัก สิบตู้จังซี่นะครับบ่เมื่อยซั่นนี่
เหนื่อยอยู่ดี
<laughs> ลองไปยกเบิ่งครับบ่เสีย เมื่อยบ่
ไม่เชื่อหรอก
ฮะ
เขาตู้นึงก็ไหนจะตายแล้ว
เออ <laughs> อิหยังก็อบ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 อิหยังก็ไม่ได้วางได้ก่อน
มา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 เดี๋ยวจะถ่ายดูป่าเต้นยังไงนะ เหมือนคนบ้าเลยทุกคน เนาะแล้วขอ อะไรวะ อายคนจังเลย อะไรอ่ะ นี่นะคะ
เอาลองเพลงเกาหลี
พอเถอะป๋า ฮะ
เกาหลีเกาหลีแล้วสิกินเกาหลี
อายจังเลย
เอาไหม ลองไหม
หนูร้องไม่เป็น
เอาลิซ่าลิซ่าหน่อยไหม
ลิซ่าเขาไม่ได้เต้นท่านั้น
เอาเอาเลยลิซ่าลิซ่าแล้วแล้ว
เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะลิขสิทธิ์ วาย จี แรงนะ
เออไม่เป็นไรเพราะว่าเรา
แรง
ตอนเราร้องสดเนาะ
แรงจริงเพลงอันนะเอาละร้องทำไมไม่ถึงคีย์เหรอ
เออร้องมาถือคีย์ก็ได้
ลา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 ลิซ่าอู้อู้อู้ไม่เอาอะป่ะหนูกลัวเพลงเขาเสีย
โอ้ อย่างวะ
ป่ะเต้นไปเลย
บ่ บ่ร้องก็บ่เต้นแล้วเนาะ
นี่นะคะคนบ้า
ร้องให้ฟังนี่
ค่ะพี่ เฮ้ย อ่ะป๋ามาเอากล้องไป หนูหนัก
มูนักดอกทำนี้นึง โอ้ย
พอแล้วได้ไหมอ่ะ กี่รอบแล้วเนี่ย สองรอบแล้ว
สองรอบแล้ว เอานะครับ เสียมลาพระจากไปน้องพี่น้องไปก่อนผมเอ็ดดี้มิวสิก
ใช่ป๋าให้ดีมิวสิ
ไปอ่ะ
ผีเองจ้า
พี่ <laughs> ขอลำลาพระจากไปน้องไปก่อน มื้อนี้พอกันไหม โอ้มือหน้าพอกันไหมครับ
มือนี้พอกันไป
<laughs> มือหน้าพอกันไหมโอ้ยแต่สมองกับเบอร์แล้วครับ <laughs> เอ้าครับ หามลาไปก่อนเด้อครับเบอร์สวัสดีครับ